สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ จะเป็นโปรแกรมการหาระยะห่างนะคะของวัตถุค่ะ สำหรับคลิปนี้จะใช้เป็นกล้อง Total Station นะคะมือ 2 ค่ะ ยี่ห้อ Topcon รุ่น GTS-102N ค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะให้เราไปที่เมนูนะคะ เลือก F4 นะคะเพื่อเปลี่ยนหน้านะคะ F1 โปรแกรมค่ะ โปรแกรม MLM นะคะ F2 ค่ะ ค่ะ F1 Use File นะคะ จะเป็นให้เราสามารถนำไฟล์นะคะที่มีอยู่แล้วนะคะมาใช้ได้ค่ะ หรือว่า F2 นะคะจะเป็นการใช้งานพื้นที่จริงนะคะ กดเลือก F2 นะคะ ค่ะ โปรแกรม MLM นะคะสามารถยิงได้แบบ 2 แบบนะคะ แบบ F1 นะคะจะยิงได้แบบจากจุด A ไปจุด B จากจุด A ไปจุด C ค่ะ F2 นะคะ จะเป็นจากจุด A ไปจุด B แล้วก็จากจุด B ไปจุด C ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะเลือกเป็น F1 ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 1 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด F1 MEAS ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะให้เราเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ค่ะ เมื่อเราเล็งกล้องไปยังจุดที่ 2 เรียบร้อยนะคะ ให้กด F1 MEAS ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะให้เราดูที่ค่า DHD นะคะ จะเป็นค่าจากจุดที่ 1 ไปจุดที่ 2 นะคะ จะอยู่ที่ 0774 เมตรนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากด F3 HD นะคะ ให้เรายิงไปจุดที่ 3 จากนั้นนะคะกดไปที่ MEAS ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเครื่องก็จะคำนวณค่า DHD ออกมานะคะ จากจุด A ไปจุด C นะคะ จะอยู่ที่ 1.436 เมตรนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด 13 หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ